สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ฉันก็แต่งตัวแบบหนาๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นไข้เป็นหวัดพี่น้องจ๋า ก็เลยสิย่าง อยากย่างออกกำลังกาย ย่างเอาบรรยากาศจักหน่อย แต่ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ เนาะพี่น้อง ฉันเหลียวไปเห็นผักอีหยัง ไปพี่น้องจ๋า ไปย่างเบิ่งเอาบรรยากาศธรรมชาติ ในประเทศเยอรมันจ้ะ อากาศกำลังดีเลยพี่น้องจ๋า แต่สำหรับฉัน ฉันต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ จักหน่อย อู้ พี่น้องจ๋า เห็นคอนโดทางนั้นคือบ้านฉันนะพี่น้อง คอนโดบ้านฉัน ฉันก็ย่าง แล้วก็เข้าป่า ในป่าใกล้บ้านฉัน เป็นหยังฉันคือมีผักกินพี่น้องจ๋า เบิ่ง รอบข้างอ้อมแอวฉัน รอบข้างรอบแอวฉัน มีแต่ทุ่งนา เนี่ย อันนี้ก็ทุ่งนา อันนี้ก็แม่น พี่น้องจ๋า ฉันอยู่แบบบ้านนอกจ้ะ บ้านฉันจะอยู่แบบบ้านนอก ฉันก็เลยมีผักป่ากินตลอด ท้องฟ้าสวยๆ พี่น้อง อากาศดีจ้ะ อากาศกำลังดี ใส่เสื้อผ้าหนาๆ หน่อยมาย่างเอาบรรยากาศธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา บางทีมันอาจสิเฮ็ดให้ฉันดีขึ้นเนาะพี่น้องจ้ะ นั่นก็ป่าเห็ดฉันจ้ะ บ่ได้ไกลบ้านเลยจ้ะพี่น้อง ป่านั้นมีทุกเห็ดทุกฤดูพี่น้องจ้ะ มีทั้งเห็ดเผิ้งหวาน มีทั้งเห็ดหูหนู มีทั้งเห็ดดินเนาะพี่น้อง มีทุกอย่างจ้ะ นอกจากสิมีเวลาไปหาเขาบ่แค่นั้นพี่น้อง ท้องฟ้าสดใสมากเลยพี่น้อง นี่หมู่บ้านที่ฉันอยู่ มื้อนี้ไปไกลบ่ได้พี่น้องจ้ะ มาย่างออกกำลังกายซื่อๆ นี่ปีนี้อากาศ ร่างกายบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเป็นไข้ เดี๋ยวเป็นหวัดอยู่จ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจฉันด้วยจ้ะ ฉันบ่คิดว่าฉันสิได้คนติดตามหลายขนาดนี้พี่น้องจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า พี่น้องจ้า พามาเบิ่งผักกูด สูงอะจ้ะ สูงงามมากเลยพี่น้อง สูง เขาใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง ต้นสูงๆ อวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องเด้อ สวยมากเลย พาเพื่อนๆ มาเบิ่งนะพี่น้อง กูดที่ฉันเก็บมาเบิดเลยนี่ โอ้ย งาม ลำต้นมั่นคงมากเลยจ้ะ นี่ เก็บไว้ประดับ ประดับป่านะพี่น้องจ้ะ นี่ก็การที่เราเก็บไม่หมด เขาก็จะขึ้นสวยแบบนี้แหละจ้า กำลังเป็นดอกเลย อ่อนๆ เลยจ้ะ งาม ลมฝน โอ้ เสี้ยนเก็บวันนั้นพี่น้องจ้ะ เป็นดอกแล้วจ้ะ แต่เขายังอ่อนอยู่ สวยมากเลย โอ้โห เป็นทางเลยพี่น้อง ทุกคน พี่น้องจ๋า ดูผักเสี้ยน เป็นดอก ขอเก็บแต่ดอกอวบๆ แล้วแค่จ้ะมื้อนี้ เยอะมากเลยจ้ะ ฉันก็สิบ่เก็บ เพราะว่ามันหลายแล้วนะพี่ ดองไว้ก็สิกินบ่เบิด นี่สวย ขึ้นเต็มเลย ปีนี้ผักเสี้ยนเยอะมากเลยจ้ะ ปีที่แล้วบ่หลาย ปีนี้เยอะมาก กินบ่หวาดบ่ไหวเลยจ้ะ หม่องใดก็มีแต่ผักเสี้ยนพี่น้องจ๋า หลายคักจ้ะ งามงามเลย เป็นทางถึงโน่นเลยพี่น้อง นู่นยาวถึงโน่นเลยจ้ะ จังสิบ่เก็บไปหลายหรอกจ้ะ เก็บไปพอกิน นี่ มาชมความสวยงามของเขาพร้อม เป็นดอกแล้ว บ่รู้ว่าปีหน้าเขาสิขึ้นบ่พี่น้องจ้ะ เขาบ่ได้ขึ้นทุกปีเด้อพี่น้องจ้ะ ผักเสี้ยน อันนี้ก็งามละ เยอะมากเลยจ้ะ ว้าว งามๆ ทั้งนั้นเลยอะ ถืกฝนพี่น้อง หอมกลิ่นกระเทียมเลยจ้ะ กลิ่นกระเทียมออกเลย ต้องเก็บเป็นหลาย เก็บพอกินพี่น้องจ้ะ ถืกฝนพี่น้องก็เลยอวบ เอาไปคั่นซะอะ คั่นแจกหมู่แจกพวกเอา พอดีได้นึ่งข้าวเหนียวไว้ ฝนตกมันก็เป็นเย็นๆ ก็เลยแต่งตัวแบบย่างเล่นเอาลุคเนาะพี่น้องจ้า มาพ้อผัก นี่จ้ะ งามๆ เลยจ้ะ อ่อนถืกฝนจ้ะพี่น้อง เลยใบงามคักเลย ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ ว่าสิบ่เก็บตรงนั้นติดถนน มาพ้อนี่มันงาม เอาซะนะซั่นดอก ตอนนั้นมันติดรถแล่นนะพี่น้อง โอ้ย มันเป็นดอกก็มี งามนะ สิย่างมาย่างเอาบรรยากาศจักหน่อย เพราะว่าเป็นหวัดไอนะพี่น้อง ก็เลยนอนแต่อยู่บ้านหลายก็เบื่อ ก็เลยย่างออกกำลังกาย แต่ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ จ้ะ สูบบรรยากาศอยู่แต่ในบ้านหลาย นี่จ้ะ สิเป็นเม็ดแบบอ่อนๆ แบบกันพี่น้อง ฝนมันดี ตอนเก็บรอบนั้นมันเพิ่งเป็นดอก รอบนี้เป็นดอกไวมากเลยค่ะ แต่ตูมตรงนี้ อันนี้น้อย มันสิได้เข้าพริกเข้าเกลือเร็ว ก็สิเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องนะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจกันด้วยจ้า